เข้ามานะคะ ไม่พอขายสภาพแรกรับนะคะ ยังสวยขนาดนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ค่ะ เติมสต็อกให้แล้วค่ะลูกค้าใครที่กำลังตามหานะคะมินิ MPV ของเรานะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะที่เข้ามานะคะ ไม่พอขายแต่วันนี้บอกแล้วว่าได้รถบ้านสภาพสวยมาเพิ่มให้อีก 1 คันค่ะ เดี๋ยวพี่แนนซี่พาไปชม ตัวนี้ค่ะเป็น Toyota Sienta เครื่องยนต์ 1.5V ปี 2018 นะคะ เป็นรถบ้าน เลขไมล์วิ่งเพียง 100,000 กิโลเท่านั้น เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ๆ เลยค่ะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ทุกจุดเลยมีใบการันตี มีใบรับประกันให้ลูกค้าค่ะ คันนี้ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันค่ะ สภาพแรกรับนะคะ เรียกได้ว่ายังสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนออกทางร้านนะคะทำความสะอาดให้ใหม่ขัดสีเคลือบสี เข้าตรวจเช็คศูนย์ให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เรียกได้ว่าได้ไปจากบอยรถบ้านเนี่ยอุ่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าผ่านการเช็คจากทีมงานมืออาชีพ ทั้งก่อนซื้อเข้ามา และก่อนที่จะปล่อยให้ไปถึงมือลูกค้าค่ะ รุ่นนี้นะคะถึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี แล้วก็เป็นยอดนิยมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,500เป็น SUV Mini MPV ขนาดเล็กนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของคุณได้เลย นี่เลย ประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ control นะคะ จากประตูก็ได้ จากด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือจะ control จากรีโมทตัวนี้ก็ได้สบายๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ค่ะ มาดูความสะดวกสบายด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะก็ถือว่าไม่แคบนะคะ ตัวนี้มีจอกลางให้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มีลูกนะคะ เดินทางไกลเดินทางบ่อยนะคะทำกิจกรรมในรถดูการ์ตูนอะไรกันได้เลยนะคะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังนะคะจะไม่เย็นนะคะ ตัวนี้มีแอร์มาให้แล้วแถว 2 อันนี้คือความสะดวกสบายของ Sienta นะคะ ถึงเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาเท่าไหร่นะสต็อกก็ไม่พอขาย บอกเลยนะว่าตอนนี้นั่นมีคันเดียวนะ ใครไวใครได้นะคะ รุ่นนี้คนไม่ค่อยปล่อยออกมานะคะ แต่ถ้าบอยรถบ้านได้มาแล้วได้ของดีอย่างแน่นอน นี่เลยเบาะแถว 3 นะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ หรือใครต้องการพื้นที่นะคะ ใช้สอยด้านหลัง เบาะตัวนี้ก็สามารถที่จะพับลงไปได้นะคะ แล้วก็สามารถแขวนเบาะตัวนี้ได้นะคะเผื่อใครต้องการพื้นที่ด้านหลังนะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง 100,000 โลเท่านั้นค่ะ การันตีให้จากบอยรถบ้านเหมือนเดิมนะคะ มีใบรับประกันให้โครงสร้างเดิมทุกจุดค่ะสำหรับคันนี้เอาไปราคาพิเศษเลยนะคะ 499,000 บาท ราคานี้ส่งให้ถึง 5 บ้าน หรือใครสนใจจัดไฟแนนซ์ค่ะลูกค้า สามารถดาวน์ต่ำได้เลยนะคะ 0% สำหรับพนักงานประจำข้าราชการ รัฐวิสาหกิจค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ อนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ใครนะคะที่สนใจรถมือสองสภาพดีนะคะ สามารถติดต่อพี่แนนซี่ได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยค่ะ ฝากเจ้า Sienta ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญย้ำเลยนะว่า ใครไวใครได้จ้า